วันนี้เรามาทำแกงเลียงกันนะคะ แกงเลียงเป็นแกงที่มีมาตั้งแต่โบราณนะคะ ลักษณะของแกงเลียงเนี่ยน้ำจะไม่ข้นไม่ใส นะคะ แล้วก็มีรสชาติเผ็ดร้อนจากพริกไทย ยังมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของแกงเลียงก็คือใบแมงลักค่ะ ตัวใบแมงลักเนี่ยค่ะเป็นเอกลักษณ์เลย ทำไมถึงเป็นเอกลักษณ์ เพราะว่าเราจะใส่ท้ายสุดแล้วเป็นกลิ่นหอมที่ทำให้รู้ว่าเมื่อใครได้กลิ่นนี้จะรู้เลยว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นแกงเลียงค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแกงเลียงกันเลยนะคะ เริ่มจากการตำเครื่องแกงนะคะ เกลือนะคะ กุ้งแห้งค่ะ หลังจากนั้นก็คือหอมแดงค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ นี่เครื่องแกงที่ได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้ การทำแกงเลียงนะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยการต้มน้ำซุปให้เดือดก่อนนะคะ น้ำแกงเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ คนให้เครื่องแกงละลายนะคะ น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ฟักทอง ใส่เห็ดฟาง ข้าวโพดอ่อน คนให้เข้ากันแล้วก็ให้สุกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็ใส่บวบนะคะ เราจะไม่ต้มให้ผักเละนะคะ เราจะต้มให้ผักเนี่ย มีรูปทรงสวยงามอยู่ แต่ว่าสุกนุ่มนะคะ ไม่งั้นเนี่ยผักจะไม่หวานค่ะ ให้เขาเดือดอีกสักครู่หนึ่ง กุ้งเราสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ ใบแมงลักลงไปได้เลย กดให้จม หลังจากนั้นก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แกงเลียงเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทำง่ายไม่ยากขั้นตอนน้อย เอกลักษณ์ของแกงเลียง ใบแมงลักค่ะ แล้วก็รสชาติเผ็ดร้อนที่มาจากพริกไทยนะคะ เราก็มาลองทำแกงเลียงกันนะคะ คลิปต่อไปติดตามกันค่ะว่าเป็นอะไรค่ะ